ฮัลโหลครับคูโบต้าแท็กใช่ไหมครับผมคือพอดีว่าตอนนี้แทรกเตอร์ผมมันมีปัญหาครับผมพังอยู่สตาร์ทไม่ติดด้วยครับไม่รู้ทำยังไงพอดีว่าที่หน้างานผมมันก็อยู่ไกลกับที่ร้านมากเลยครับผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีครับเลยโทรมาปรึกษาดูนะครับผม
ครับลูกค้าอ๋อที่ลูกค้าแจ้งเข้ามาว่ารถสตาร์ทไม่ติดนะครับครับผมทางบริษัทเรางานซ่อมสถานที่หรือว่า service นะครับที่แถวๆบ้านลูกค้านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมแจ้งช่างไปดูให้นะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
A few moments later.
พี่สวัสดีครับพอดีผมเอารถมาเข้างาน mobile service นะครับผม
สวัสดีค่ะ ลูกค้านำรถเข้ามารับบริการใช่ไหมคะใช่ลูกค้าที่โทรมาเมื่อเช้าหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมแล้วหน้างานนี่มีส่วนลดอะไรบ้างครับผม
ค่ะสำหรับในงาน mobile นะคะ ถ้าลูกค้านำรถมาซ่อมในส่วนนี้นะคะ ลูกค้าจะฟรีส่วนของงานเปลี่ยนถ่ายนะคะ ก็คือเปลี่ยนถ่ายฟรี ส่วนลดอะไหล่ก็คือจะมีส่วนลดให้นะคะ สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ งานซ่อมนะคะ ก็คือฟรีค่าแรง หนึ่งจุดค่ะค่ะ แล้ววันนี้ลูกค้านำรถมาจะให้ทางช่างบริการของเราดูแลจุดไหนคะ
อ๋อวันนี้ผมเอารถมาตรวจเช็คครับผมแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันด้วยฮะ
ได้ค่ะ คูโบต้าแท็กยินดีให้บริการค่ะ
Couldn't get any closer. We're free, we're freer than ever. I wanna remember. Oh, we, we run every endeavor. I wanna remember.